นอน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 
ป๊าแกล้งลูก
นอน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  นอน นอนนอนนอน
เดี๋ยวหัวโขกจัก
โอ้ยแล้วโอ้ย
เดี๋ยวหัวป๊าจะโขกจัก ทั้งพ่อทั้งลูกจะโขกจัก
โอ้ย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 เจ็บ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 อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ เออปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนอย่าดึง เจ็บ เจ็บ เหม็นด้วย
<laughs> ไม่ได้ให้กินอะไรเลยแค่ยังไม่ได้แปรงฟันเท่านั้นเอง
เหม็นน่ะ
พาเพลินปากเหม็นไม่เหมือนแพนด้า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะที่ก็กินอาหารการกินก็เหมือนกัน โอ้โหให้ดีไหมอ่ะ
มองแม่มองแม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรักป๋าก่อนไปรักป๋าก่อนไปรักป๋าก่อนยังเดี๋ยวไม่ไปรักป๋าก่อน
ไม่ให้ ไม่ให้
ไปรักป๋าก่อน ไปรักป๋าก่อน ไม่เอารักป๋าก่อนรักป๋าทำไงเอองั้นไม่ให้ คาบมาแม่ก็ไม่ให้รักป๋าก่อนไปรักป๋าก่อนรักดีๆไม่ใช่รักก่อน
ไม่รักหรือถีบเนี่ย
รักดีๆ ไปรักป๋าก่อน รักดีๆด้วย รักดีๆนะรักดีแค่นี้หรอรักดีๆรักนิ่งๆรักนานๆรักนานๆรักนานๆรักนะรักนานๆเดี๋ยวเดี๋ยวหันมามองดีๆรักนานๆ <laughs> เอาไปรอที่ไหนไปรอที่ไหน
รอที่ไปรอที่ โอ้โห
พังพัง
พัง
พัง <laughs> เต็นท์พังแล้วเดี๋ยวไปโดนพี่แพนด้าล่วงนะน่ะ
เป็นพัง
นั่งลงดีๆปากไม่ต้องสั่นปากไม่ต้องสั่น ปากไม่ต้องสั่นนั่งดีๆ ทำไมปากสั่นงั้นน่ะ ค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอ เออ ดูสิเนี่ยป๋าไปจับเต็นท์ใหม่เลย เต็นท์พังแล้ว เออ
ต้องนอนนะ
นอนก็ลูกนอนไงถึงไม่เอาออกไงลูกเข้าไปนอนทุกคืน
ต้องนอนทุกวัน
เออก็บอกแล้วว่าพาเพลินมันติดถ้ำค่ะทุกคน ติดบล็อก เออโอเคให้ป้าซ่อมเต็นท์แล้วก็เขาอาบน้ำซะ กินขนมแม่ไปเมื่อกี้นี้ อะไรวะหัวถึงพื้น ก้นคอกๆเลยอ่ะ <laughs> ไปไม่ทันค่ะเขาให้กันแล้ว แจ๊บแจ๊บแจ๊บกันเลย เนี่ยทำยังไง อ่ะติดแขวไหมคะติดแขวป่ะเนี่ยติดฟันหน้าลูก ดูให้หน่อยดิดูให้หน่อยดิติดฟันหน้าติดฟันหน้า ดูสิ ติดอะไรอยู่เปล่า แกล้งหรือเปล่า ขอบคุณยัง ขอบคุณก่อน <laughs> เมื่อกี้ขึ้นมัน
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆก่อน
เมื่อกี้ได้ขนมไปหลับ
ฮึบนั่งดีๆ
อ่ะขอบคุณค่าก่อน น่ะเลียลิ้นอยู่นั่นน่ะ ขอบคุณค่าก่อนแล้วก็มาให้แม่หอมงั้นมาให้แม่หอมก่อนทีนึง มาให้แม่หอมก่อนทีนึง อ่ะแล้วไปหาป๊า
ขอบคุณป้าก่อน
ไปขอบคุณป๊าก่อนไปขอบคุณป๊าก่อน
กินไปแล้ว
ไปขอบคุณป๊าก่อน
มานั่งลง
ไปขอบคุณป๊าก่อน
มาขอบคุณก่อน
อ่ะ ไปขอบคุณป๊าก่อน
มาขอบคุณก่อน ไม่ใช่ไปไม่ใช่กิน
ไปขอบคุณป๊าก่อน
ขอบคุณก่อน
นั่งลงขอบคุณค่ะ
ข้างหนึ่ง เดี๋ยวไม่ได้กินอีกนะไม่ได้กินนะ
แล้วก็รักป๊ารักป๊าก็เตรียมเข้านอน เยสแค่นั้นแหละ
หรือว่าได้กิน
ต้องทำให้งงๆนะโอ้เก่งมากคนสวยเก่งมากอ่ะเข้ามานอนได้แล้วไม่ไม่ไม่เข้ามานอนเข้ามานอนแม่ต้องใช้วิธีการหลอกลวงให้พาเพลินแบบ
หลอก
งงๆ
รู้เลยว่าหลอก
นอนนะคะนอนนะคะ
โดนหลอก
ไปคนเก่งคนเก่งนอนนะบ๊ายบายสลาเฮโย มานอนกับแม่ดีกว่ามาเร็วๆๆเข้ามานอนเข้ามานอนกับแม่เข้ามานอนกับแม่โอ้ยเก่งเก่งนอนนะนอนนะนอนไม่ไม่ไม่ no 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 หมดแล้วหมดเวลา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 แห่งการกิน ไปนอนเจ้าน่ะ โอ้ย กินอย่างเดียวเลย